รบกวนท่านผู้ชมกดติดตามช่องโก๋หลังวังช่องทางพารวยด้วยนะครับ ใครที่ถูกรางวัลจากรายการของเรา เมื่องวดที่ผ่านมาต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เมื่อใกล้ถึงวันหวยออกสำหรับคอหวยทั้งหลายก็คงไม่พลาดที่จะมองหาเลขเด็ดเลขดัง เราได้รวบรวมแนวทางมาให้กับสมาชิกทุกท่านนำไปประกอบการตัดสินใจเสี่ยงโชคผลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้เลยครับ คอหวยยกขบวนมาแก้บนหลวงพ่อสมหวัง หลังจากให้โชคลาภเลขเด็ดจากหลักกิโลเมตร ถูกรางวัลกันเป็นจำนวนมากจากเลขท้าย 2 ตัว 17 กันทั้งวัด นอกจากเด็กวัดแล้ว ชาวบ้านตำบลบางพระยังถูกรางวัลกันอีกเกือบทั้งตำบลกันไปเลยครับ มีการจุดประทัดถวายขอแก้บนสิ้นเสียงของประทัด โดยได้หมายเลข 59 หรือ 56 และ 388 นอกจากนี้ยังมีเลขเด็ดหลักกิโลเมตร 46 อย่าลืมกันเลข 6 กับ 9 ไว้ด้วยนะครับและบ้านเลขที่วัด 86 หรือ 89 แห่ซื้อกันจนหมดเกลี้ยงทุกแผงแล้ว สมาชิกสามารถเก็บเอาไว้เป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกได้เลยครับ อีกหนึ่งเลขเด็ดที่บรรดาคอหวยจับตามอง อ่างน้ำมนต์ตาทองอยู่ลายวัดสว่างอารมณ์ ซึ่งมีคอหวยดวงเฮงหลายราย ถูกรางวัลกันมาแล้วหลายต่อหลายคน สังเกตได้จากสิ่งของที่นำมาแก้บนเต็มบริเวณพื้นที่ ส่วนบริเวณแผงลอตเตอรี่ต่างลงความเห็นบอกเป็นเลข 763 อย่าลืมกันเลข 6 กับ 9 ไว้เหมือนเดิมนะครับ 763 หรือ 793 06 หรือ 09 46 หรือ 49 และ 67 หรือ 97 นั่นเองครับ ชื่นชอบเลขไหนลองจับคู่ตัวเลขไปลุ้นโชคพร้อมๆกันได้เลยครับ หรือถ้ามองเห็นเป็นเลขอะไร ก็ลองมาแบ่งปันกันได้นะครับผม คลอดลูกคาท้ายรถกระบะ สาวอายุ 28 ปี หลังคลอดลูกคนที่ 3 แล้ว ด้านคอหวยไม่พลาด แห่ส่องเลขทะเบียนลุ้นโชค หมายเลขทะเบียน 2309 อย่าลืมกันเลข 6 กับ 9 ไว้เหมือนเดิมครับ 09 หรือ 06 นั่นเองครับ สมาชิกสามารถเอาไว้เป็นแนวทางกันได้เลยครับ กับงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ที่จะถึงนี้ อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นที่ฮือฮากันในโลกโซเชียล พลายบุญช่วยช้างป่าละอูออกหากินยามค่ำคืน มุดกำแพงครัว ที่บ้านของหญิงสาวรายหนึ่ง เจ้าหน้าที่ได้เข้ามาซ่อมแซมบ้านเสร็จสิ้นแล้วตอนนี้ คอหวยต่างก็ไม่พลาด แห่ส่องเลขเด็ด เลขที่บ้านหลังเกิดเหตุ คือ 134 และอายุของเจ้าของบ้านคือ 29 ปีนั่นเอง สมาชิกสามารถเอาไว้เป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกได้เลยครับ เจอแล้วงูเหลือมจอมเขมือบกินไก่ไปเกือบ 100 ตัว จับได้คาเล้า โดยคนไทยมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เข้าบ้านมาตั้งแต่โบราณโบราณ หากมีงูเข้าบ้านจะนำโชคลาภมาให้ ไม่ได้เป็นลางร้ายแต่อย่างใด แต่ห้ามตีงูโดยเด็ดขาด เชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่อย่างแน่นอน คอหวยจึงเตรียมเอาบ้านเลขที่ไปเสี่ยงโชค คือเลขที่ 122 และอายุของเจ้าของบ้านคือ 54 ปี ลองเอาไว้เป็นแนวทางกันได้เลยครับ คอหวยเฮลั่นต้องตาลุกวาวหลังจากที่แม่น้ำหนึ่งเฉลยแล้วให้เลขอะไรกับหนุ่มกรรชัยหลังให้สัมภาษณ์เปิดใจกลางรายการซึ่งตัวเลขดังกล่าวคือเลข 09 หรือ 90 06 หรือ 60 ขึ้นมาโชว์เป็นขวัญตากับบรรดาคอหวยพร้อมบอกว่างวดนี้ชอบมากๆคือตัวเลขนี้เลยซึ่งบรรดาคอหวยต่างก็หวังจะได้เอาเลขดังกล่าวไปลุ้นโชคกันในงวดนี้ เฮทั้งตลาดต้นโพเหียนให้โชคถูกรางวัลที่ 3 รวยนับแสนบาทจากเลขที่ของศาล186 ถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวและเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 ได้เงินไปหลายแสนบาทนำหัวหมูกองยาวมาบรรเลงเพื่อแก้บนและจุดธูปเสี่ยงทายได้เลขเด็ดกลับไปเสี่ยงโชคกันอีกครั้งได้เลข 336 หรือ 339 นั่นเองนอกจากนี้ยังเหลือเลขที่ศาลคือ 24 รวมทั้งเลขที่ศาลเล็กคือ 279 หรือ 276 บรรดาชาวบ้านเชื่อว่าอาจจะให้โชคอีกในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ที่จะถึงนี้ เปิดทะเบียนรถตู้ป้ายแดงของแม่น้ำหนึ่งคนแห่ซื้อเกลี้ยงแผงหลังจากงวดที่แล้วรถ BMW ป้ายแดงทะเบียน 3071 ให้โชคแฟนคลับกันไปเต็มๆเลขท้าย 2 ตัวออกหมายเลข 17 ส่วนงวดที่กำลังจะถึงนี้บรรดาคอหวยแห่ตามหาซื้อเลขทะเบียนป้ายแดงรถตู้คันใหม่ของแม่น้ำหนึ่งหมายเลขทะเบียน 7856 อย่าลืมกันเลข 6 กับ 9 56 หรือ 59 นั่นเองไว้เป็นแนวทางไปลุ้นโชคกันในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ที่จะถึงนี้กันได้เลยครับ อ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่วัดโบสถ์ราษฎรศรัทธาเลขชัดไม่มีกักโดยมีชาวบ้านบรรดาคอหวยมาส่องเลขเด็ดน้ำตาเทียนไอ้ไข่กันอย่างต่อเนื่องหลังจากไอ้ไข่กุมารเทพมาอยู่ที่วัดโบสถ์แล้วก็ได้ให้โชคลาภกับชาวบ้านกันอย่างต่อเนื่องขอได้ไหว้รับสมใจปรารถนาสำหรับงวดนี้ส่วนใหญ่บอกว่ามองเห็นน้ำตาเทียนเป็นตัวเลขดังต่อไปนี้ 726 หรือ 729 720 และ 60 หรือ 90 นี่เป็นอีกหนึ่งในแนวทางที่จัดทำมาเพื่อให้สมาชิกไว้ใช้ประกอบการตัดสินใจกันครับ เลขเด็ดไอ้ไข่วัดหัวทุ่งน้อยได้มีชาวบ้านเดินทางมากราบไหว้ขอโชคลาภไอ้ไข่กันอย่างต่อเนื่องโดยช่วงเวลาก่อนหน้านี้มีผู้ที่ได้โชคลาภจากไอ้ไข่วัดหัวทุ่งน้อยแห่งนี้กันมาแบบต่อเนื่องจนมีผู้ศรัทธากันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับงวดนี้ผู้ใหญ่บ้านได้เป็นตัวแทนในการเสี่ยงเซียมซีเพื่อนำเลขเด็ดไปลุ้นโชคโดยเขย่า2รอบปรากฏเป็นตัวเลข 6 ทั้ง2รอบซึ่งเลขที่น่าสนใจคือ 66 หรือ 26 ไปลุ้นโชคงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นี้กันนะครับ สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ และไม่รู้จะเลือกเลขไหนเป็นลุ้นโชค ห้ามพลาดเลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในทางเลือก เป็นเลขมงคลประจำวันเกิดของแต่ละวัน เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกได้เลยครับ แต่ถ้าไม่ชอบเราไปดูสรุปทั้ง 10 เลขเด็ดกันเลยดีกว่าครับ และนี่คือ 10 เลขเด็ดทั้งหมดที่เราได้คัดมาให้กับผู้ชม และสมาชิกทุกท่านกันมาตลอดอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ต้องออกไปหาที่ไหนให้เสียเวลา อย่าลืมกดติดตามช่องโก๋หลังวังไว้นะครับ แต่ถ้าชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และเพื่อไม่ให้พลาดเลขเด็ดเลขดังจากช่องของเรานะครับ